ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักประจำปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ก็คือปีนี้สำหรับผู้ที่เกิดในปีฉลูนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในปีฉลูปีนี้เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ปีนี้ผู้ที่เกิดปีฉลูเป็นยังไงบ้าง แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยสำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูเนี่ยต้องบอกว่า คุณจะเป็นคนที่มีแบบแผนในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับ เป็นคนที่ทำอะไรอย่างราบเรียบราบรื่นช้าๆแต่ว่ามีความมั่นคงนะครับ เป็นนักปฏิบัติชอบลงมือทำมากกว่าที่จะสนใจหรือใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดมากนัก มีความวิตกกังวลสนใจในเรื่องของคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคือเราห่วงใยคนอื่นมากกว่าห่วงใยตัวเองนะครับนะ เหน็ดเหนื่อยกับครอบครัวนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปีนี้เนี่ยเราจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนปีฉลูนะครับ ปีนี้สำหรับชาวปีฉลูนะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะครับนะในเรื่องของการโยกย้ายการย้ายถิ่นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในตอนต้นปีเนี่ยมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้โยกย้ายหรือว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับนะซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคุณเป็นคนที่เก่งมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยผมมองว่าหาเงินได้คล่องตัวดีนะครับอาจจะหมดไปกับในเรื่องของคู่ครองคนรักหรือว่า คนที่เรารักอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยมีเรื่องในเรื่องของการเสียเงินเสียทองการเงินผันผวนไม่แน่ไม่นอนขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าคุณหาเงินได้เก่งดีนะครับหาได้เยอะก็ใช้เงินเยอะสามารถเก็บออมไว้ใช้ในยามที่ขัดสนได้ซึ่งปีนี้เนี่ยผมมองว่าคุณจะหาเงินได้ดีนะหาเงินได้ค่อนข้างที่จะเยอะแต่มันยังเขาเรียกว่าไงอ่ะมันยังไม่แน่ไม่นอนอ่ะผันผวนถ้าเกิดคุณมีวินัยในการเงินเป็นอย่างดีเนี่ยนะครับก็จะให้คุณประสบความสำเร็จดีนะ ประสบความสำเร็จดีมีเงินไว้ใช้จ่ายยามขัดสนได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่อยากจะลงทุนก็อย่าลงทุนแบบใจใหญ่จนเกินไปนะใช้เงินมือเติบจะทำให้เป็นหนี้สินจนเกินตัวไปก็ได้นะครับนะถ้าจะลงทุนหรือทำอะไรเนี่ยควรลงทุนแบบที่เห็นผลประโยชน์แบบชัดเจนนะเห็นผลประโยชน์แบบชัดเจนนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้นะลงทุนในสิ่งที่จะต้องใช้วาจาในเรื่องของการเจรจา การทำอะไรต่างๆนะครับในเรื่องของการที่ว่าเป็นตัวแทนต่างๆในเรื่องของการค้าขายนะจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีแต่อาจจะต้องทำงานหนักนะครับนะทำงานหนักถึงจะเห็นตัวเงินด้วยก็ได้นะครับจะประสบความสำเร็จดีแหละนะครับในเรื่องของการงานอย่างที่บอกไปในตอนต้นปีเนี่ยมันเหมือนกับว่าเบื่องานอยากจะโยกย้ายอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับแต่งานเนี่ยมันก็จะประคับประคองได้เป็นอย่างดีอยู่ไพ่ในเรื่องของการงานอาชีพเป็นนารายณ์ทรงสุบรรณเนี่ยต้องบอกว่าการงานของคุณอ่ะคุณปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จดีอ่ะถามว่าจะประสบความสำเร็จดีไหมผมว่าก็จะประสบความสำเร็จดีนะเพียงแต่ว่าดวงการงานมันขึ้นขึ้นลงลงตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าได้ partner ที่ดีด้วยก็ได้นะมันอาจจะมีปัญหาเข้ามาอยู่บ้างแต่ว่าคุณก็จะฝ่าฟันไปได้เป็นอย่างดีนะครับเป็นที่ยอมรับกับบริวารหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่เราทำงานด้วยนะครับงานเนี่ยแบกรับภาระที่ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะครับอาจจะต้องขยันขันแข็งนะถึงจะประสบความสำเร็จดีเวลาทำงานก็อย่าใจร้อนมากจนเกินไปนะพยายามควบคุมในเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะครับมันอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆซึ่งคุณอาจจะต้องแบกรับภาระต่างๆสำหรับคนอื่นเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับปีนี้นะในเรื่องของคู่ครองคนรักเนี่ยปีนี้มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามดีนะครับนะรู้จักถนอมน้ำใจบุคคลอื่นดีนะครับมีความยืดหยุ่นซึ่งกันและกันดีปีนี้ต้องบอกว่า ในเรื่องของความรักยัง puppy love ดีนะครับนะยังอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขดีแล้วก็มีเกณฑ์ที่ท่านใดที่ยังรอลูกหรือว่ารอบุตรอยู่ก็มีเขาเรียกว่าไงมีในเรื่องของความเพียบพร้อมที่จะมีบุตรหลานนะครับนะเพียงแต่ว่าคุณยังมีในเรื่องของความลังเลใจอยู่บ้างนะครับตัดสินใจให้ดีนะตัดสินใจให้เด็ดขาดผมมองว่าก็จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะมีลูกสมหวังได้นะครับตรงนี้นะแล้วก็ในเรื่องของคู่ครองคนรักเนี่ยอย่าพยายามจำกัดในเรื่องของสิทธิเสรีภาพมากจนเกินไปนะครับนะอย่าพยายามไปจำกัดแล้วก็เวลาทำอะไรเนี่ยพยายามที่จะเคารพสิทธิ์หรือคู่ครองคนรักบ้างนะครับนะแล้วก็ตัวคุณเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปพยายามควบคุมอารมณ์นะครับอารมณ์คุณจะค่อนข้างที่จะฉุนเฉียวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เรื่อยๆนะนอกนั้นไม่มีอะไรที่จะมีปัญหาสักเท่าไหร่ปีนี้เป็นปีที่ดีของคุณนะแล้วก็ มันจะผ่านไปได้ด้วยดีฮะแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาเข้ามาอยู่บ้างในตอนช่วงกลางปีนะฮะคุณอาจจะต้องฝ่าฟันมันไปอ่ะพยายามมุ่งมั่นกับมันนะครับยังไงก็จะประสบความสำเร็จดีแต่ว่าอาจจะช้ากว่าที่ควรจะเป็นสักหน่อยหนึ่งนะครับช้ากว่าที่ควรจะเป็นแล้วก็ การเงินอยากจะให้ประหยัดนะมีวินัยในเรื่องของการเงินแล้วก็จะลงทุนหรือจะทำอะไรเนี่ยอยากจะให้ลงทุนที่แบบเห็นผลกำไรแบบชัดเจนนะครับการเงินก็อย่าใช้จ่ายกับคู่ครองคนรักมากจนเกินไป นะการงานเป็นไปได้ด้วยดีนะแต่เพียงแต่ว่าพอเวลาคุณไปลงทุนหรือว่าไปทำอะไรแล้วเนี่ยอย่าพยายามที่จะปล่อยปละละเลยกับมันนะครับพยายามทำมันให้เต็มที่นะคุณจะได้ partner ที่ดีได้คู่หรือว่าคนที่มาทำหรือว่าได้เพื่อนร่วมงานที่ดีเข้ามานะค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงค่อนข้างที่จะนะครับนะเงินจะได้มาจากการเดินทางหรือว่าการเจรจานะครับอยู่นิ่งๆอาจจะไม่ค่อยได้เงินนะครับนะจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการค้าขายเป็นอย่างดีนะครับสำหรับปีนี้แต่ว่าเหนื่อยหน่อยแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเรื่องของการเงินการงานความรักแล้วก็สุขภาพจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ไพ่จะแนะนำบ้างนะครับสำหรับเรา นะในเรื่องของการเงินต้องบอกว่าท่านใดที่มีปัญหาเนี่ยผมมองว่า มันจะผ่านไปได้นะอย่าอึดอัดกังวลใจจนเกินไปส่วนหนึ่งต้องบอกว่าคุณหาเงินได้ประมาณหนึ่งนะครับหาเงินได้คล่องตัวดีแต่ว่าใช้จ่ายจนเกินตัวจนเกินไปนะครับอยากจะให้มีวินัยในเรื่องของการเงินนะใช้จ่ายให้ประหยัดมากขึ้นนะครับนะถ้าใช้จ่ายจนเกินตัวเนี่ยผมมองว่าคุณจะประสบปัญหาในเรื่องของการเงินได้นะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะผ่านไปได้อย่างที่คุณคาดไม่ถึงเนี่ยผ่านไปได้แบบเฉียดฉิวสมมุติว่าสิ้นเดือนนี้จะต้องมีในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของค่ารถ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับมันจะมีคนเข้ามายื่นมือให้ความช่วยเหลือนะครับแล้วก็หมั่นทำบุญนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับทำบุญให้บุญเขาเรียกว่าไงทำบุญทำทานให้กับคนที่ไม่มีหรือว่าให้กับคนที่เขาด้อยโอกาสนะครับก็จะช่วยเสริมให้คุณประสบความสำเร็จดียิ่งขึ้นนะครับมันจะทำให้พลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีได้นะครับส่วนหมั่นทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับมันจะช่วยให้พลิกผันนะจากสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะดีขึ้นส่วนท่านใดที่เกิดว่าไม่มีเงินทุนหรือว่าเขาเรียกว่าไงขาดแคลนทุนทรัพย์เนี่ยไม่มีเงินทุนในเรื่องของการทำบุญไหว้พระอะไรพวกนี้คุณก็ควรที่จะสวดมนต์นะครับปฏิบัติธรรมอยู่กับที่บ้านอะไรพวกนี้ก็จะช่วยให้คุณส่งเสริมให้มันดียิ่งขึ้นแต่หลักๆเนี่ยอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยฮะมีวินัยในเรื่องของการเงินนะครับปัญหาต่างๆก็จะหมดไป ในเรื่องของการงานนะครับการงานก็ยังเป็นใบเดิมนะครับพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะมันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงด้วยเศรษฐกิจนะอาจจะต้องทำใจนะครับนะมันอาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเท่าที่ควรนะครับในเรื่องของเจรจาต่างๆในเรื่องของทำงานต่างๆเนี่ยเวลาคุณไปพูดอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่มันอาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวังไว้แต่ถามว่า ถ้าเกิดคุณมีเหตุผลมากพอเขาก็จะหันมาฟังคุณนะแต่ถ้าเกิดคุณทำงานผิดพลาดทำงานที่ไม่ค่อยสุจริตหรือว่าทำงานที่ ที่ไม่ถูกต้องอ่ะมันก็ว่ากันไปตามเหตุและผลนะครับเขาจะว่ากันไปตามเหตุและผลคุณทำผิดคุณก็ต้องได้รับผิดคุณทำไม่ดีงานมันก็ต้องออกมาไม่ดีนะครับนะงานยังมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้างตามสถานการณ์ของบ้านเมืองนะครับนะก็ต้องทำใจฮะถ้าจากตรงนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะลงทุนอย่างที่ผมบอกไปคุณจะได้ partner ที่ดีนะแล้วก็จะลงทุนหรือทำอะไรเนี่ยพยายามลงทุนแบบที่เห็นผลประโยชน์แบบชัดเจนนะอย่าไปลงทุนแบบที่คลุมเครือนะเห็นผลประโยชน์แบบชัดเจนถึงค่อยลงทุนนะครับในเรื่องของความรักนะครับความรักมีเสน่ห์ดีฮะนะครับจะมีคนเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักดีฮะปีนี้คิดจะทำอะไรก็จะสมหวังไปทั้งหมดนะครับนะเพียงแต่ว่าบางคนที่ว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะโสดหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับโสดมันมีหลายแบบโสดอาจจะโสดแบบที่ว่าโสดแบบอยู่ด้วยกันคบกันมาเป็นคู่ครองกันแล้วแล้วก็ต่างคนต่างอย่างเงี้ยนะครับใครที่ยังไม่มีคู่หรือว่ายังโสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนามีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาเจอคู่เจอเขาเรียกว่าไงเจอผู้คนค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นแล้วก็มีคนเข้ามาหาคุณจะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับปีนี้แต่อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกเขาหรือเปล่านะครับปีนี้ก็ยังเป็นปีที่ดีสำหรับคุณนะในเรื่องของความรักแล้วก็ท่านใดที่มีปัญหาอยู่อย่างที่ผมบอกไปอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกที่ว่าจะโสดหรือว่าเลือกที่ว่าจะอยู่คนเดียวหรือเปล่าแค่นั้นเอง ในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพให้ระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนนะกินมากจนเกินไปนะครับแล้วก็เวลาทำอะไรพยายามที่จะกินน้ำเยอะๆนะอยากจะให้กินน้ำเยอะๆแล้วก็คือในเรื่องของสุขภาพอ่ะอย่าดริงก์จนเกินไปอย่าติดสุขหรือว่าอย่าปาร์ตี้มากจนเกินไปด้วยก็ได้ให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับน้ำภายในร่างกายพวกต่อมน้ำเหลืองต่างๆเลือดนะแล้วก็หลักๆเมนหลักจะเป็นในเรื่องของการกินการใช้ชีวิตที่สุขสบายอ่ะนะครับในเรื่องของการกินอาหารในเรื่องของไขมันเกินไปก็ได้นะครับ แล้วจะไปทำอะไรเพื่อที่จะให้เสริมดวงกับเราดีนะครับนะเสริมดวงกับเราดีเวลาทำอะไรอย่าลังเลนะครับนะไปกราบไหว้พระพิฆเนศนะครับ บอกกล่าวกับหนูมุสิกะหรือว่าจะไปไหว้พระแม่อุมาด้วยก็ได้นะครับทำอะไรอย่าลังเลฮะให้ตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับทำตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับทำตามที่คุณคิดว่ามันถูกต้องและตั้งใจเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีแต่อยากจะให้ฝ่าฟันอุปสรรคไปหน่อยนะครับนะตัดสินใจให้เด็ดขาดกราบไหว้พระพิฆเนศกราบไหว้พระแม่อุมาก็จะช่วยเสริมดวงคุณให้ประสบความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นไปครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับนะแล้วก็ปีนี้ยังเป็นปีที่ดีของคุณนะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะครับนะทำงานเพื่อคนที่เรารักนะครับเหนื่อยหน่อยแต่ยังไงก็จะประสบความสำเร็จดีการเงินยังหมุนเวียนได้ดีถ้าเกิดคุณมีวินัยในเรื่องของการเงินนะครับในเรื่องของคู่ครองคนรักจะประสบความสำเร็จดีนะครับนะมีคนเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับปีนี้ขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่เกิดปีฉลูต้องบอกว่าเป็นปีวัวทองสำหรับคุณเลยก็ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะมีอะไรคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ